เห็นไหม ไม่ลั่นครับยังไม่ลั่น คันนี้ ลุงน้อย
ใหญ่กว่าตัวนี้เยอะ
ใหญ่กว่าเดิมเยอะ ขอยกหน่อยนะ ลุงวันนี้เจอปลาค้าวลุงเจอปลาค้าว พูด สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับนะวันนี้ พาท่านผู้ชมออก เก็บเบ็ดนะครับหรือกู้เบ็ดที่มาลงไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับผม เมื่อวานก็ได้ปลาค้าวไป1ตัวนะครับผม วันนี้ว่าจะได้ตัวอีกหรือเปล่านะครับหลังจากที่เมื่อคืนฝนตก ก็น้าจ่อยมารอแล้วนะครับผม ให้โผล่ขึ้น
ตอนสายๆครับ
ตอนสายๆผมบอกแล้วผมมา <laughs> เห็นผมออนตั้งแต่ตอนไหน <laughs> โอเคไป ผมว่าน่าจะอยู่นะ แบบนี้ หรือพวกแกะไปแล้ว <laughs> น่าจะพวกแกะไปแล้ว ไหนอะ เฮ้ย ตึงเปี้ยเลยวะ หัวทิ่มไปนู่น
หมายผม ขอให้ยึด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่สิ ผมว่าปลาค้าวแน่เลย
38 โลครึ่ง
ดูหนักขนาดเนี้ยเนี่ยดูดิมันงัดยังไม่ขึ้นมาเลยเนี่ย
โอ้
เนี่ย
ติดอะไรวะ
ติดผัก
แป๊บนึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเอา ดูคันผมลุงน้อยดูคันผม
ดีดเขานะไม่เอานะ
ดูจะกลมแล้วเนี่ยหลุดแล้ว ไหน ใช่ด้วยเราหมานปลาค้าวจริงด้วย
อ้าว
ลุงดูคันดูคัน สุดยอดอะงานเนี้ย สุดยอด10 บวกหรือเปล่าแต่หัวใหญ่ ดูคันเนาะ ดูคัน เดี๋ยวก่อนนะ ยังขึ้นไม่ได้เพราะความแรง นะครับ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ไม่ลั่นครับยังไม่ลั่น คันนี้ หาซื้อไม่ได้ทำร้องตลาด <laughs> ใจเย็นนะอุ้ยมี10กว่าแน่ใจเย็นนะใจเย็นนะ ยังรีบไม่ได้นะครับท่านผู้ชมปลาใหญ่เราก็ค่อยๆเล่น แล้วมันก็หลุดไป
ก็
เราก็หาสิ
ว่ายน้ำกลับเหมือนเดิม อยู่แล้ว
<laughs> โอเคนะ พร้อมที่ขึ้นละ มันคาบไปข้างๆเนี่ยแบบ
ตัวเบ็ดอยู่ไหน
ตัวเบ็ดน่าใกล้หลุดแล้ว
เฮ้ย
<laughs> โอ้ย
เกลิบ
โห สุดยอด ปาดตัวขึ้นเมื่อวานเห็นไหมบอกแล้วเมื่อวานเห็นมันขึ้นตรงนู้นตูม ยาวเหยียดเลย
โคตรยาวเลย
เดี๋ยวนะสักครู่ ผมแกะก่อน
กระผัดตรงนี้ผมไม่ค่อยกินปลา
<laughs> แล้วผัดไง ลุงขอบคุณปลาดุกมากๆเลยนะลุงปลาดุกลุงนี่อย่างหมาน <laughs> พอดีลุงน้อยไปจานมานะครับผม เอาทุเรียนมาฝากก็ขอบคุณ เจ้าของสวนทุเรียนด้วยนะครับ ที่ฝากปลาดุกเอ้ยปลาดุกไม่ใช่ <laughs> ฝากทุเรียนมาให้ครับผม ขอบคุณครับ แล้วก็ขอขอบคุณลุงน้อยด้วย ที่แวะเอาปลาดุกมาให้ด้วย แล้วก็ทุเรียน ไปธุระเอามาให้นะครับ ก็บอกเลยว่าปลาดุกลุงน้อยนี่ยังหมานเหยื่อลุงน้อยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวนะ ขอ โชว์หน่อย โอ้โห ได้ไหม
โคตรใหญ่
โคตรยักษ์เลยใช่ไหม โอ้โห โอเคครับผม ไปเดี๋ยวตามตัวไปเพื่อมันโอเคอีกเบาๆนะครับ สุดยอดอะนะจอยขอแล้วตัวตู้เมื่อวานแน่เลยอะ แล้วก็ เห็นหล่น ไปกันต่อครับผม แจ๋ว คันนี้ไม่กิน วับ ฟับฟับฟับ ฟับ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  เก็บไปกินได้ต่อ ว่า
ทีเด็ด <laughs> หมดตัว
นู่นนู่นนู่นก็ไผ่นู่น
หมดตัว
ก็ไผ่นู่นสิ
น้องเนี่ยเดินลาก
ปลาดุกยังอยู่อ่ะ จบตรงนี้ไม่มีตัวแล้วหมด พอ น่าเลย อ้าวไหนอะปลาดุก
โดนหลอก
โดนหลอกเมื่อกี้น้ำ ผักไหลมาปิดมันเปล่า หัวทิ่มอยู่นู่น อยู่ป่ะไม่รู้ โอ้ ทำไมคันนี้มีแต่ปลาขาว ไปเหมือนพี่รักเลยเนี่ย พี่รักแกะอย่างนี้แหละ แล้วก็มามัดนี่แค่รอบเดียว
มัดยาง
เออจูงไปเลย จูงออกนอกก่อนนะครับเพราะว่า มัน เดี๋ยวไปชนลูกบวบเขา โอ้โห พอละ เล่นได้ แจ๋วเลย เล่นได้ ไซส์เดียวกันเลยมั้ง ยัง ตัวนี้ หมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว ขอลากขึ้นก่อนนะ ลุงน้อย
ใหญ่กว่าตัวนี้เยอะ
ปาดใหญ่กว่าเดิมเยอะ ขอยกหน่อยนะ ลุงวันนี้เจอปลาขาวลุงเจอปลาขาว ขาวยักษ์ โอ้สองแต้มแล้วนะ <coughs> สุดยอดอะงานเนี้ย ถือว่าผลสำเร็จเลย อ้าวปรากฏไปไหนหมด ลุงน้อยปลาดุกลุงนี่โคตรหมานเลย ปลาดุกลุงหมาน เดี๋ยวขอยกดูอีกรอบ ลุงดูอีกรอบนึง ลุงยังหมานเลยลุง สงสัยปลาขาวขึ้นมานะจอย น้ำมันขึ้น ตัวคนกับตัวปลา ขาวยักษ์ครับขาวยักษ์ โอเคไปเดี๋ยวเผื่อมีตัวถัดไปอีก2 แต้มแล้ว สุดยอด เริ่มเทิม โอ้โห2 แต้ม เรียบร้อย ไม่เคยพลาดแบบหมายเนี้ย เฮ้ยผักหลุดว่ะ ผักหลุด เนี่ยไม่ใส่นะใส่นะเลยหรือตายเลยอะ คันนี้ไม่กินนะครับ ผักหลุดไปหมดเลย มัดผักเติมเต็มอยู่เมื่อวาน
ก็อะไรแม่เย็ด
30เป็นเหตุอีกแล้ว
เอาเฮ้ยมันกินได้ไงวะปกติ
นั่นนั่นขยม
แป๊บนึงเอาไม้พายไป
มา กล้องมากล้องมา
เสียงเบาเลยตำรวจจับ
เป็นไงเชื่อผมยังตรงนี้ผมแย่แล้ว เป็นไงเป็นไง
ปลาตาบอด
สุดท้ายคันสุดท้ายพอดีเลยอะ ดูนะดูนะดูนะ
ปลาตาบอด
ตาบอดไง ไม่บอดหรอก หนังยางไม่หลุดด้วยอ่ะ หนังยางไม่หลุดด้วย เดี๋ยวนะสักครู่ ออกมานะอย่าไป วิ่งไม่ได้ธรรมดาเนี่ยไซส์ ธรรมดา ไม่หลุดนะนี่ เป็นไงเป็นไงเป็นไงคันสุดท้ายผม เนี่ย ขออีกหนึ่งคันสุดท้าย ไม่พันด้วยอ่ะกินไข่เต็มเลย ปอดอีกแล้ว3 แต้มลุงน้อย พูด นะ เดี๋ยวเก็บคันก่อน เฮ้ย ต้องอย่างนี้สิ วันแรกวันนี้ เกือบหลุดไปแล้ว รวยอีกแล้วครับท่านรวยอีกแล้ว ใส่ครับใส่ แจ๋ว3 แต้ม เหตุเป็นเหตุ เป็นแล้วหมดพอดี ไป แจ๋ว เฮ็ดผมหงายท้องไปแล้ว
โดนตัวอะไรกินก็ไม่
กินไม่ได้มันโดนไอ้เฮงเหยียบ ยังยกไม่ได้ที ติดปลา ต้องแกะปลาก่อน
ไปหาแถวไหนอะ
นี่ไง โอ้
โอ้ ใหญ่มากเลี้ยงเงินเห็ดอะไรน่ะ
กินได้
โอ้โหเป็นไงครับ ตัวนี้กี่โลเนี่ย7 โลมันอยู่ไหม
ประมาณ9 หรือ 10 โลครับ
90 โล โลเท่าไหร่รู้ไหมสามเท่าไหร่
200
ฮะ
200
200
200 กว่า
ไอ้เนี่ยนะไปขายที่ไอ้นั่นนะไอ้ร้านไอ้ตาอะไรนะ
อันนี้ปู ร้านปู
ร้านปูใช่ไหม
ไซส์10ไซส์ใหญ่นะครับผมแต่ขึ้นมาแล้วนะถือว่าสำเร็จนะครับหมายไต่จ่อยของเราก็ถือว่า เจอไซส์10เข้าไป1ตัวนะครับผม นี่ ไซส์10นะครับไซส์10แล้วก็ไซส์ เกือบ10หรือ10เหมือนกันนะน่าจะ10เหมือนกันนะครับไซส์เนี้ย นะครับใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็ได้ปลากดคัง1ตัว นะครับ สำหรับเมื่อวานที่ลงเบ็ดเสร็จก็กินเลย1ตัวปลาขาวไป5นะครับผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ